ถ้าจะบอกว่าปัญหาการกระทบกระทั่งกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา มันเป็นเกมการเมืองในประเทศของประเทศนั้นๆ แล้วมันก็ลามมาถึงเป็นเกมการเมืองระหว่างประเทศด้วย ที่ว่าเกมการเมืองภายในประเทศก็คือประเทศกัมพูชา และเกมการเมืองภายในประเทศไทยนั่นแหละ แล้วมันถูกลากขึ้นมาเป็นเกมการเมืองระหว่างประเทศทั้งสองประเทศด้วย ทีนี้ถ้าพิจารณาจากข้อความที่นายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเน็ต ที่ปรากฏในภาพที่ 1 นี้ที่บอกว่าหยุดซื้ออินเทอร์เน็ตไทย มั่นใจใช้ได้เพียงพอ บอกไทยไม่ต้องลังเลตัดเน็ตกัมพูชา อันนี้มันก็เป็นเกมการเมืองอย่างหนึ่งนั่นเอง ทั้งๆ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าทางการไทยจะตัดเน็ตจะตัดไฟฟ้าหลายวันแล้ว แต่ล่าสุดนี้ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาเพิ่งจะออกประกาศออกแถลงการณ์ คงจะเป็นการสื่อสารให้กับคนกัมพูชาได้เกิดความมั่นใจนั่นแหละว่า แม้ไทยจะตัดเน็ต แม้ไทยจะตัดไฟฟ้า กัมพูชาก็สามารถที่จะอยู่ได้ ประโยคที่บอกว่าหยุดซื้ออินเทอร์เน็ตไทยนั้น มันเป็นการสื่อสารถึงประชาชนคนกัมพูชา เพื่อที่จะดึงคะแนน ดึงความศรัทธา ดึงความเชื่อมั่น ให้เกิดกับคนกัมพูชาต่อผู้นำประเทศของเขานั่นแหละ ผมจึงบอกตั้งแต่ต้นว่าเกมการเมืองระหว่างประเทศ มันก็กลายเป็นเกมการเมืองภายในประเทศนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือว่าเป็นประเทศไทย จะว่าไปแล้วนายกรัฐมนตรีกัมพูชาคนปัจจุบันฮุนมาเน็ต ก็เป็นทายาททางการเมืองของสมเด็จฮุนเซน ซึ่งเข้ามารับตำแหน่งนี้ ถ้าจะพูดไปแล้วก็คือยังไม่มีผลงานเป็นที่ปรากฏชัดเหมือนกับสมเด็จฮุนเซน ดังนั้นการเลือกตั้งครั้งหน้ามันก็หมิ่นเหม่ มันก็ล่อแหลมที่ประชาชนกัมพูชาจะเลือกหรือไม่เลือก แม้ว่าจะมีอำนาจทางการเมืองครอบงำครอบคลุมทั้งหมดก็ตาม กรณีการกระทบกระทั่งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา หรือว่าการออกมาแถลงมายืนยันในความคิดเห็นที่บอกว่าจะหยุดซื้อเน็ต จะหยุดซื้ออินเทอร์เน็ต หยุดซื้อไฟฟ้าจากไทย นั้นมันก็เป็นเกมการเมืองอย่างหนึ่งที่จะพยายามดึงคะแนนหรือว่าสร้างความเชื่อมั่นความศรัทธาให้เกิดกับประชาชนกัมพูชานั่นแหละครับ ผมพูดไว้ประมาณนี้ ท่านใดเห็นแย้งมีข้อคิดเห็นที่แตกต่างจากตรงนี้ ก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมานะครับ